สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กับช่องวิถีชีวิตและเกษตรบ้านๆกันนะครับคลิปนี้นะครับ เราจะมาปรับพื้นที่เพื่อทำเกษตรผสมผสานแบบพอเพียงกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มทำการตัดหญ้านะครับ เพื่อเคลียร์พื้นที่ที่มันรกร้างกันนะครับ นะครับ ที่เห็นช่วยกันหลายๆคนนะครับ อันนี้ไม่ได้จ้างนะครับเป็นงานออกปากกันนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ช่วยคนละไม้คนละมือกันนะครับ เพื่อให้มันเสร็จไวๆครับถ้าพอเหนื่อยนะครับ เราก็หยุดพักกัน ทำไปเรื่อยๆอย่าแก้มนะครับ ถ้าทำแก้มเดี๋ยวอีปลัดจะก่อน นี่นะครับผลงานที่ว่าได้ ช่วยเหลือถึงกันและกันนะครับตอนนี้ก็ได้แก่เสร็จกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้พลัดมือแล้วครับ ไอ้น้องมาช่วยทำแล้วนะครับ นี่ก็เหนื่อยกับปักครับยืนสั่งการกันก่อน คนที่เหนื่อยก็ปักคนที่ว่าไว้ก็ตัดตอนไปครับตอนนี้ก็ ลงไปกันแล้วนะครับ เตียนกันหมดแล้วตอนนี้ เหตุผลนะครับที่ว่าผมได้คิดที่จะทำเกษตรเบิร์นโคก นี่นะครับ เนื่องด้วยเป็นโครงการของในหลวงร.9นะครับ โคกหนองนานะครับ มีน้ำ ความจุในบ่อนะครับ1,800 ลูกบาศก์เมตรจึงเหมาะแก่การทำเกษตรเป็นอย่างมากนะครับ ผมก็เลยเล็งเห็นความสำคัญที่จะเอามาทำเกษตรนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อติดตาม คลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรกันนะครับ ฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ